เมื่อถึงกลางเดือนตุลาคมแบบนี้เนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีข่าวดีอีกแล้ว เพราะว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ยมีเงินเข้ามาถึงสามรอบเต็มๆทั้งค่าของค่ารถแถมยังมีเงินเพิ่มพิเศษนะให้กับผู้สูงอายุและคนพิการอีก ใครถือบัตรอยู่เนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะเพราะว่าจะสรุปให้หมดเลยว่าได้เงินวันไหนได้เท่าไหร่ แล้วก็ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนวันไหนนะถึงจะได้ไม่พลาดเงินรอบสุดท้าย กรมบัญชีกลางเนี่ยเขาประกาศแล้วนะเงินช่วยเหลือประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดเต็มสามรอบให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศทั้งกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุและคนพิการเดือนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเงินเข้าแบบสามเด้งนะเพราะว่ามีทั้งเงินใช้รูดซื้อของค่าเดินทางแล้วก็เงินช่วยเหลือพิเศษอีก เริ่มกันที่รอบแรกนะวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถามว่าได้อะไรบ้างเนี่ยคงไม่ต้องบอกนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้กันหมดแล้ว มาต่อกันที่รอบสองเลยดีกว่านะรอบสองเนี่ยข่าวดีสุดๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้พิการเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเงินโอนเข้าบัญชีโดยตรงผ่านพร้อมเพย์นะในวันที่ยี่สิบตุลาคม รายละเอียดก็คือผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วแปดร้อยบาทจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษอีกสองร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะแต่เงื่อนไขสำคัญก็คือจะต้องผูกพร้อมเพย์เนี่ยด้วยเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักซะก่อนนะหรือใช้บัญชีที่เคยรับเบี้ยความพิการมาก่อน ใครที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็รีบเลยนะเพราะว่าถ้าเลยวันที่ยี่สิบตุลาคมไปแล้วเนี่ยเงินรอบนี้ก็จะเลื่อนไปอีกเดือน และรอบสุดท้ายรอบนี้เนี่ยหลายคนรอคอยมากที่สุดนะเป็นรอบตกเบิกเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยจ่ายในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบนี้นะสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าโอนเงินไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่ได้รับเงินมาก่อนกรมบัญชีกลางเองเนี่ยจะโอนย้อนหลังให้เลยนะ รายละเอียดก็คือว่าเงินสงเคราะห์ตัวนี้เนี่ยเพื่อการยังชีพหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนรวมทั้งหมดแปดเดือนนะกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนเนี่ยแปดร้อยบาทพอดีโดยจะแบ่งโอนตามวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุ ที่สำคัญก็คือว่ารอบนี้เนี่ยก็ยังมีสองรอบเก็บตกเพิ่มเติมด้วยนะถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนแล้วก็ยี่สิบสี่ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด แต่ต้องผูกพร้อมเพย์ให้ทันนะ ก่อนวันที่ สิบเก้า ของเดือน ดังนั้นใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน รีบทำก่อนวันตัดรอบ เพราะว่าถ้าพลาดรอบนี้เนี่ยเงินก็จะเลื่อนไปอีกเดือน ใครสงสัยว่าตัวเองมีสิทธิ์ไหมหรือว่ายังไม่ได้รับเงิน โทรสอบถามได้เลยนะ Call Center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือโทรไปที่กรมบัญชีกลางก็ได้นะ ในเวลาราชการ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์